อ้าวถ่ายประธานหน่อย
ไปแล้วประธานครับวิดีโอนะครับ ตอนนี้ ท่านประธานร่มบินไปแล้วนะครับ ตอนนี้ เป็นเครื่องบินบังคับนะครับผม ตอนนี้ทีมงานท่านผู้อำนวยการ AIA นะครับผม บินหมู่นะครับ บนท้องฟ้าตอนนี้ให้เด็กๆชาวโรงเรียนผักยานาคอยนนแดงได้ชมกันนะครับ เหมือนเครื่องบินรบญี่ปุ่นเลยนะครับ <laughs> ไปแล้วครับ ตอนนี้เราจะดูเครื่องใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าจะติดไหมครับ ตอนนี้ร่อนสูงมาก สังเกตสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
ต้นไม้ต้นไม้
อันนี้ขวัญใจเด็กๆเลยนะครับ เด็กๆรอดูทบเครื่องใหญ่นะครับ <laughs> เรียบร้อย <laughs> ของผู้อำนวยการนะครับ <laughs> ของประธานมันเลย วิ่งผ่านหน้ากล้องบ่อยๆเลยนะ ไปแล้วครับ เครื่องใหญ่ไปแล้ว ตกแล้ว
เดี๋ยวดูลมมันทำท่ามันจะขึ้นไหม
ขวัญใจเด็กๆนะครับผม ยังอีกหลายลำที่ต้องขึ้นนะครับ ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุไปหนึ่งลำนะครับ ชนกับต้นมะขามนะครับ ของท่านประธานเลยนะครับ อ่ะ ลงมาแล้วครับหนึ่งลำ สีชมพูสวยมากนะครับ มาอีกแล้ว <laughs> หวาดเสียว หวาดเสียว <laughs> รู้สึกว่าจะไปไกลมากนะครับ ลำสีชมพูมาแล้ว ลงมาแล้วนะครับ มาเร็วๆ เรารอดูครับ นี่คือขวัญใจเลยนะครับ ลูกเล็กเด็กแดงนะครับ นี่ท่าน ผอ. โรงเรียนผักขะย่า มาแล้วครับ ขวัญใจมาแล้ว